ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาโลกและธรรมชาติ วิชานี้จะประกอบด้วยการเรียนการสอน สิบห้า ชั่วโมง มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะหรอ ตามมาดูเลย ชั่วโมงที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ของดาวเคราะห์โลก กำเนิดโลก เอกภพ ระบบสุริยะ และดวงจันทร์ ชั่วโมงที่สอง ธรณีวิทยา แร่ธาตุ พลังงาน และเชื้อเพลิง ชั่วโมงที่สาม อุทกภาค มีเนื้อหาเกี่ยวกับคุณสมบัติของน้ำ วัฏจักรน้ำ ทะเล และมหาสมุทร ชั่วโมงที่สี่ ปฐพีวิทยา มีเนื้อหาเกี่ยวกับทรัพยากรดิน และการใช้ประโยชน์ที่ดิน ชั่วโมงที่ห้า อากาศภาค มีเนื้อหาเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ชั่วโมงที่หก ชีวภาค มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชพันธุ์ สัตว์ มนุษย์ และความหลากหลายทางชีวภาพ ชั่วโมงที่เจ็ด ระบบนิเวศ มีเนื้อหาเกี่ยวกับสมดุลทางธรรมชาติในระบบนิเวศ ชั่วโมงที่แปด ความสัมพันธ์ของมนุษย์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับกิจกรรมของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ชั่วโมงที่เก้า ความสัมพันธ์ของชุมชนที่สัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ชั่วโมงที่สิบ สถานการณ์ปัจจุบันของสิ่งแวดล้อม ด้านอากาศและเสียง ชั่วโมงที่สิบเอ็ด สถานการณ์ปัจจุบันของสิ่งแวดล้อม ด้านทรัพยากรน้ำ ทะเล และมหาสมุทร ชั่วโมงที่สิบสอง สถานการณ์ปัจจุบันของสิ่งแวดล้อม ด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ชั่วโมงที่สิบสาม สถานการณ์ปัจจุบันของสิ่งแวดล้อม ด้านขยะมูลฝอย และกากของเสียอันตราย ชั่วโมงที่สิบสี่ สถานการณ์ปัจจุบันของสิ่งแวดล้อม ด้านชุมชนและปัญหาสังคม ชั่วโมงที่สิบห้า แนวทางการจัดการปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ